คือเกาะพะยามเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ยังค่อนข้างที่จะสมบูรณ์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางน้ำนะครับทางบก Sightseeing รอบเกาะนะฮะโคกาหยูนะครับแล้วก็ลัดเลาะตามหน้าหาดต่างๆนะครับปั่นจักรยานเที่ยวรอบเกาะก็ฟินแล้วครับ
มะม่วงหิมพานต์คั่วข้าวสารซึ่งเป็นหนึ่งเดียวที่ตำบลเกาะพะยามเราทำกัน
โบสถ์กลางน้ำหนึ่งเดียวในภาคใต้
สวัสดีครับ รายการรอบภูมิภาควันนี้มาเริ่มต้นรายการกับบรรยากาศดีๆที่นี่นะครับอ่าวใหญ่เกาะพะยามจังหวัดระนองนะครับบรรยากาศด้านหลังยามสายตอนนี้ธรรมชาติสมบูรณ์ครับแล้วก็คลื่นด้านหลังทำให้ที่นี่นั้นก็เป็นพื้นที่ที่นอกจากจะเหมาะกับการพักผ่อนแล้วนะครับก็ยังเหมาะกับการเล่นกีฬาโต้คลื่นหรือว่าการเล่นเซิร์ฟด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับที่เกาะพะยามเนี่ยจุดสำคัญที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ปักหมุดการเดินทางมาที่นี่ก็คือน้ำใสๆนะครับแต่ว่าพอมาถึงแล้วได้มีโอกาสสำรวจรอบเกาะก็จะได้เห็นอีกหลากหลายมิติที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะได้ติดตามภาพทั้งหมดนะครับที่นำมาฝากกันในรายการวันนี้แต่ที่แน่ๆครับเกาะพะยามมาไม่ยากนะครับมาแล้วรับรองว่าคุ้มค่ากับความประทับใจที่จะได้พกพากลับไปสำหรับผู้มาเยือนทุกคนอย่างแน่นอนครับ แม้คำบอกเล่าที่มาของชื่อเกาะพะยามจะดูบอกเราว่าการเดินทางมาเกาะพะยามในอดีตนั้นแสนลำบากขนาดไหนแต่ความนิยมที่คนสนอกสนใจเกาะพะยามนี่แหละครับที่ทำให้วันนี้การเดินทางด้วยเรือสู่เกาะพะยามมีรอบเรือที่มากขึ้นคอยอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว และด้วยศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของเกาะพะยามความร่วมไม้ร่วมมือของชุมชนในการจัดทำมาตรฐานรองรับนักท่องเที่ยวและความปลอดภัยจากสถานการณ์โรคระบาดที่ประชากรกว่าพันคนได้รับวัคซีนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ทำให้เกาะพะยามคือพื้นที่สีฟ้าตัวแทนของจังหวัดระนองนำร่องพื้นที่การท่องเที่ยวของประเทศตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบสี่ และประกาศความพร้อมเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวในเดือนมกราคมที่ผ่านมา นอกจากธรรมชาติที่แสนสวยงามและแสนสงบที่รอให้เราไปสัมผัสแล้วนะครับ ครั้งนี้จะพาไปเชื่อมต่อการท่องเที่ยวสู่ชุมชน ที่พัฒนาการจัดการท่องเที่ยวซึ่งต่อยอดจากผลผลิตทางการเกษตรพื้นถิ่น ที่เป็นหัวใจของเกาะพะยาม อย่างมะม่วงหิมพานต์หรือกาหยูแปลงใหญ่กว่า สี่พัน ไร่ กลางเกาะครับ ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรชุมชนเกาะพะยาม แต่ก่อนอื่นท่ามกลางสถานการณ์ที่แสนท้าทายในการจัดการท่องเที่ยวปัจจุบัน ผู้ประกอบการท่องเที่ยวเกาะพะยามชุมชน รับมือเตรียมพร้อมกันอย่างไร รอบภูมิภาควันนี้มีนัดกับทางสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดระนอง ไปชมบรรยากาศการท่องเที่ยวและพูดคุยไปพร้อมกันครับ คุณผู้ชมครับ ระหว่างที่เราสำรวจเกาะพะยามกันอยู่นะครับ ตอนนี้ต้องแวะมาพูดคุยกันหน่อยกับการเตรียมเกาะเพื่อที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ อยู่กับคนทำงานอีกหนึ่งกลุ่มก็คือสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดระนองนะครับ ตอนนี้ผมคุยกับคุณชัยยันมณีรัตน์นะครับ หรือว่าคุณนิว
ครับ
เป็นเลขาธิการของทาง
ครับผมครับ สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดระนองครับ
นั่นเองนะ ครับผม สวัสดีครับคุณนิวครับ
ครับ สวัสดีครับคุณโอ๊ตครับ
ครับคุณนิวครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปคุยกันว่าเราทำอะไรกันบ้างตั้งแต่เตรียมการท่องเที่ยวมาแล้วก็มีโควิดด้วยเนี่ยนะครับ
ครับผมครับ ครับ ครับ
ก็ต้องมาคุยกันก่อนว่าเกาะพะยาม
ครับ
มีอะไรน่าสนใจบ้างที่เห็นคือแน่นอนทะเล แต่ว่าจริงๆมันมีอีกหลายแง่มุมมากครับ
ครับ ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยครับผม
คือเกาะพะยามเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ยังค่อนข้างที่จะสมบูรณ์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางน้ำนะครับ ทางบกนะ และก็ในส่วนของการท่องเที่ยวชุมชน บริเวณพื้นที่เกาะพะยามนี่ก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะฮะที่มีสัตว์เป็นสัญลักษณ์นะครับของเกาะก็คือนกเงือกนะฮะ
ครับ
หลายคนที่เดินทางมาเที่ยวนอกจากจะเอ่อมาเที่ยวดำน้ำนะครับ พักบริเวณหน้าหาดแล้วนะฮะ ชื่นชมธรรมชาติแล้วนะครับ ก็มาเฝ้าดูนกเงือกนะครับนะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งของสัญลักษณ์ความรักครับผม นกเงือกที่เกาะพะยามฮะ
ครับผมนั่นคือหนึ่งสัญลักษณ์สำคัญ
ครับ
เล่าคร่าวๆได้ไหมครับว่าไปถึงเกาะพะยามแล้วโอเคละเล่นน้ำทะเลมีจุดไหนที่ต้องไปห้ามพลาดบ้างครับ
ครับ โดยบริบทด้านการท่องเที่ยวของเกาะพะยามนะฮะ ก็จะเน้นทางทะเลเป็นส่วนใหญ่นะฮะ แต่บนฝั่งนะครับก็ยังมีเอ่อวัดมีโบสถ์กลางน้ำหนึ่งเดียวในภาคใต้นะครับ สร้างมาตั้งแต่สมัยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะฮะ นะครับ แล้วก็ในจุดที่เป็นกิมมิคเลยก็คืออ่าวเขาควายนะครับที่มีหินทะลุนะฮะ
ครับ
เป็นเอ่อรูปสัญลักษณ์หัวใจหงายอยู่
ครับ
นะครับนะ ก็ไปลอดนะครับ เพื่อสร้างความสมหวังนะให้กับตนเอง
ครับ
นะครับ แล้วก็ยังมีบริเวณอ่าวใหญ่นะที่เหมาะสำหรับกีฬาทางน้ำนะครับ extreme นะครับในการเล่นเซิร์ฟนะครับ อะไรประมาณนี้ครับผมครับ
ครับผมอันนี้แค่บางส่วน
บางส่วนครับ
นะครับอยากรู้มีอะไรไปสำรวจกันเองเราจะบอกได้เลยนะครับว่ามีอะไรให้ไปเที่ยวกันบ้างครับ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ครับคุณนิวเราผ่านช่วงของโรคระบาดเนี่ย
ครับ
สองสามปีแล้วนะครับเชื่อว่าเราทำงานกันมาตลอดเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าสำหรับภาคผู้ประกอบการเองเราทำอะไรกันบ้างจน
ครับ ครับ
มาถึงช่วงที่เราให้เกาะพะยามเนี่ยเป็นตัวแทนของระนอง
ครับ
นะครับเป็นพื้นที่สีฟ้าในการเปิดรับนักท่องเที่ยวครับ
ครับ ก็ตั้งแต่จังหวัดระนองนะครับ ได้ รับเป็นพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวบลูโซนนะครับก็เป็นพื้นที่บนเกาะพะยามนะฮะก็ได้มีการเตรียมการนะครับประสาน
ครับ
คนในชุมชนนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการ ขึ้นมาฉีดวัคซีนนะครับบนฝั่งนะครับแล้วก็ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลานะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะก็เตรียมการล่วงหน้าก่อนที่จะเปิดบลูโซนเต็มตัวในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับก็ได้นำสาธารณสุขนะครับนะฮะและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านการท่องเที่ยวนะครับลงไปฉีดนะครับเข็มสองนะฮะและก็เข็มหนึ่งนะครับเพื่อ
ครับ
ปูพรมนะครับสร้างความมั่นใจนะครับฉีดวัคซีนคนในพื้นที่ เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งเข็มหนึ่งและเข็มสองฮะเพื่อเตรียมความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับของพื้นที่บลูโซนนะฮะพื้นที่นำร่องนะครับเพื่อรองรับ
ครับ
กลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางนะครับ ผ่านแซนด์บ็อกซ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตนะฮะสุวรรณภูมิ ได้มาพักผ่อนท่องเที่ยวนะฮะ
ครับ
ในพื้นที่เกาะพะยามครับ
ครับผมก็เรียกว่าบนเกาะพะยามอย่างที่บอกกันไปก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
สำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วนะครับ
ครับ
ทีนี้ในสถานประกอบการเองที่พักร้านอาหารต่างๆเนี่ยเราต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
ครับ ครับในส่วนของผู้ประกอบการนะครับด้าน ในส่วนของบริษัทนำเที่ยวนะครับนะฮะร้านอาหารนะครับที่พักโรงแรมนะครับก็เตรียมความพร้อมในเรื่องการขอมาตรฐานนะครับสัญลักษณ์ชาและก็ชาพลัสนะฮะก็ได้ทาง ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระนองนะครับในการลงพื้นที่นะครับให้ความรู้อบรมผู้ประกอบการนะครับและก็
ครับ
ยื่นเอกสารขอสัญลักษณ์ชานะครับให้กับพื้นที่เกาะพะยามครับ
ครับ ตรงนี้ก็คือว่าส่วนใหญ่ก็จะได้รับสัญลักษณ์กันเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องครับใช่ครับ
ครับผม นอกจากนี้ครับ นอกจากผู้ประกอบการเองแน่นอนบนเกาะเราก็จะอยู่ร่วมกันกับชุมชนที่เขาอยู่กันอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เจอโควิดเข้าไป เราได้รับผลกระทบชุมชนก็ได้รับเหมือนกัน ตอนนี้เรามีการประสานเรื่องของการทำงานในการท่องเที่ยวด้วยกันยังไงบ้างครับผม
ครับก็ปัจจุบันนะครับก็สร้างเรื่องการรับรู้การป้องกัน ตามมาตรการของทางรัฐบาลนะครับ
ครับ
ที่สวมแมสเว้นระยะห่างนะครับล้างมือบ่อยๆก็สามารถป้องกันเชื้อโรคโควิดที่จะเข้าสู่ร่างกายเราได้แล้วนะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเรา อาจจะต้องอยู่กับโรคนี้นะไปอีกนานเลยนะครับสำคัญคือสร้างการรับรู้สร้างความมั่นใจนะครับให้กับชาวบ้านชุมชนนะครับและก็กลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาเยือนยังเกาะพะยามครับ
ครับผม ทีนี้นอกจากการท่องเที่ยวทางธรรมชาติครับ เดี๋ยวในรายการวันนี้เนี่ยเราจะไปสำรวจถึงการท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ครับ ครับ
กับกลุ่มที่ทำเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วยตรงนี้
ครับ
เรามีการทำงานร่วมกันมากน้อยแค่ไหนครับผม
ครับแน่นอนเลยฮะในส่วนนี้นะฮะใน การประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็การแนะนำนะครับโปรแกรมท่องเที่ยวให้กับ บริษัทเอเจนซี่นะครับที่อยู่นอกพื้นที่จังหวัดระนอง
ครับ
นะครับก็ได้ใส่โปรแกรมในการเรียนรู้การ คั่วไก่หยูนะเรียนรู้มะม่วงหิมพานต์
ครับ
ได้ไป สัมผัสในพื้นที่จริงนะฮะความเป็นมาของเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็กรรมวิธีนะครับในการผลิตนะฮะเป็นกิจกรรมอะไรที่สนุกมากและก็ได้ความรู้ด้วยครับ
ครับผมหลังจากนี้เนี่ยเราเชื่อว่าทรัพยากรท่องเที่ยวของเกาะพะยามเนี่ยเรามีศักยภาพอยู่แล้วนะครับเจอสถานการณ์เข้ามาอ่ะก็สู้กันต่อไป
ครับ ครับ
ตอนนี้ต้องถามทางสภาอุตสาหกรรมว่าหลังจากนี้เราจะผลักดันเรื่องของการทำงานด้านไหนต่อบ้างครับ
ครับก็ ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับใน
ครับ
การเตรียมความพร้อมของพื้นที่เกาะพะยามในปัจจุบันก็เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับผู้ประกอบการในพื้นที่ไม่ว่าจะร้านอาหารและโรงแรมนะครับที่ได้เปิดตัวนะครับและรองรับนักท่องเที่ยว
ครับ
นะครับที่มาเยือนยังเกาะพะยามนะครับเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับรับรู้เตรียมความพร้อมนะฮะพร้อมที่จะต้อนรับกลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็กลุ่มบริษัท
ครับ
travel agency ต่างๆนะครับ
ครับ
ลงมาเที่ยวยังเกาะพะยามได้แล้วครับในปัจจุบันฮะ
ครับสุดท้ายครับคุณนิวยืนยันความมั่นใจแล้วก็เชิญชวนคนที่ติดตามรายการอยู่ว่ามาเที่ยวเกาะพะยามกันเถอะนะครับ
ครับแน่นอนฮะเกาะพะยามเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างมีธรรมชาติค่อนข้างอันสมบูรณ์นะครับเป็นพื้นที่ที่มีโอโซนนะฮะประจุ
ครับ
เขาเรียกว่าพลังงานประจุอิออนลบนะครับนะที่เสริมสร้างเซลล์ร่างกายให้แข็งแรงนะครับนะก็มาเที่ยวมาทำกิจกรรมแล้วก็ได้สุขภาพที่ดีกลับไปด้วยนะครับสำหรับเกาะพะยามนะมีแหล่งท่องเที่ยวนะครับหลากหลายมากมายนะไม่ว่าจะเป็น
อืมครับครับ ครับ
sightseeing รอบเกาะนะฮะโคกาหยูนะครับแล้วก็ลัดเลาะตามหน้าหาดต่างๆนะครับ ปั่นจักรยานเที่ยวรอบเกาะก็ฟินแล้วครับสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ครับอีกหนึ่งเสียงภาคเอกชนนะครับที่มาเชิญชวนไปเที่ยวเกาะพะยามกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปสำรวจเกาะกันต่อนะครับแล้วก็อย่างที่ได้เกริ่นกันไปเราจะไปกันที่การท่องเที่ยวเชิงเกษตรกันบ้างนะครับเรามีนัดการไปดูเม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือว่ากาอยู่กันที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรชุมชนเกาะพะยามครับ คุณผู้ชมครับถ้ามาถึงเกาะพะยามแนะนำให้เช่ามอเตอร์ไซค์ตระเวนให้รอบเกาะเลยครับสายลมที่พัดผ่านจะทำให้เรารู้สึกอิสระมีความสุขไปกับวันสบายๆไปให้ถึงทุกอ่าวไปได้ทุกมุมมองของเกาะและก็ตลอดเส้นทางก็จะได้พบกับนี่เลยครับต้นมะม่วงหิมพานต์หรือกาอยู่ให้เห็นกันทั่วเกาะเป็นสัญญาณบอกเราว่าเนี่ยคืออีกหนึ่งเจ้าถิ่นผลผลิตทางการเกษตรที่เป็นตัวตนของเกาะพะยามเป็นรายได้ที่ทำให้คนเกาะพะยามมีอยู่มีกินบ้างร่ำรวยสร้างเนื้อสร้างตัว และจากการจำหน่ายผลผลิตครับก็ต่อยอดสู่การท่องเที่ยวผู้มาเยือนก็จะได้เข้าไปใกล้ชุมชนได้มากขึ้นครับ คุณผู้ชมครับที่จุดนี้นะครับอ่าวใหญ่เกาะพะยามก็เป็นที่ตั้งของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรชุมชนเกาะพะยามอย่างที่ได้เกริ่นกันไปแล้วด้วยนะครับแล้วก็นี่แหละครับ เมล็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับซึ่งเป็นสินค้าหรือว่าเป็นผลผลิตทางการเกษตรที่สำคัญของเกาะพะยามที่จะได้มาพูดคุยกันในเรื่องของการต่อยอดการท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยนะครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่กบครับซึ่งเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรชุมชนเกาะพะยามนะครับพี่กบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่กบครับก่อนที่เราจะคุยเรื่องผลิตภัณฑ์ของเรานี่ผมต้องถามพี่กบก่อนว่าสำหรับเกาะพะยามกับเมล็ดมะม่วงหิมพานต์หรือว่ากาหยูเนี่ยอยู่คู่กันมายาวนานมีความสำคัญยังไงแล้วที่นี่เขาปลูกกันเยอะขนาดไหนครับ
กาหยูเกาะพะยามเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยเมื่อร้อยปีก่อน เจ้าเมืองระนองท่าน พญารัตนเศรษฐีคอยุหี เป็นผู้นำมาให้ชาวบ้านก็ปลูกกันที่เกาะพะยาม ประวัติ เรื่องเล่ากันมาว่าท่านนำเมล็ดพันธุ์มาจากอินเดีย แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย คือมาจากทางยุโรปมาทางบราซิลอะไรอย่างเงี้ย ก็ปลูกกันมานานเมื่อก่อนเนี่ยปลูกกัน ขนเมล็ด ขนเมล็ดดิบเนี่ยเอาไปขายกันในเมือง แต่มาเดี๋ยวนี้เนี่ยก็ ก็เราได้ขายนักท่องเที่ยวก็ดีขึ้นมาหน่อยครับก็เป็น สินค้าเกษตรที่อยู่คู่กับเกาะพะยามแล้วก็อยู่คู่กับชุมชนอยู่คู่กับการท่องเที่ยวครับ
ครับเรียกว่ามีผลผลิตเกิดขึ้นแล้วก็สามารถสร้างรายได้กับชาวเกาะพะยามด้วย
ใช่ครับเมื่อก่อนเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยจะทำกันแบบ คือทำกันในบ้านทำกินอย่างเดียวถ้าเป็นแปรรูปอย่างนี้นะคือทำกินกันหรือว่าเป็นของฝากของที่ระลึกกันในหมู่ญาติพี่น้องหรือว่า สมัยก่อนพัฒนาชุมชนจังหวัดมาผู้ว่ามาก็เอาไปเป็นของฝากแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย มันเปลี่ยนแปลงเพราะว่าทุกบ้านเนี่ยทำกันเพื่อ กลายเป็นสินค้า ชุมชนสินค้าโอท็อปในชุมชนที่ ไป จำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวครับ
คือต้องบอกว่าทุกบ้านจริงๆนะครับเพราะว่าตลอดที่ได้มาสำรวจนี่ก็จะเห็นว่ามีต้น มะม่วงหิมพานต์เนี่ยตลอดทางเลย แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นรายได้สำคัญของชาวเกาะพะยามด้วย
เป็นรายได้หลักของเกษตรกรที่นี่เลย
ครับผมทีนี้พี่กบจากเดิมที่เราปลูกเพื่อการจำหน่ายเป็นผลผลิตทางการเกษตรวันหนึ่งมันกลายเป็นการพัฒนาเป็นการท่องเที่ยวได้ยังไงครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยชาวบ้านเนี่ยแอบทำคือรู้สึกยังรู้สึกเขินรู้สึกอายอยู่ที่จะทำอาชีพอย่างนี้เพราะว่า คือต้องต้องบอกว่ามะม่วงหิมพานต์อ่ะมันไม่ใช่เป็นสินค้าเกษตรหลักของของประเทศเราหรือว่าของที่ไหนก็แล้วแต่มันเป็นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม เพราะฉะนั้นการทำของชาวบ้านเนี่ยก็เลยยังรู้สึกเขินแต่ว่าหลังจากที่ เราก่อตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วก็มาส่งเสริมให้ ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชม เข้าไปชมการแปรรูปของชาวบ้านชาวบ้านจากที่เขินอายกลายเป็นว่าชาวบ้านอยากจะแสดงแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ทุกคนก็ขยับโต๊ะที่อยู่หลังบ้านโต๊ะผ่ากระอยู่ครับ โต๊ะที่อยู่หลังบ้านเนี่ยก็ขยับมาอยู่หน้าบ้านเพื่อจะให้นักท่องเที่ยวเห็นกรรมวิธีการทำการผลิตแล้วก็ พอเขาเห็นว่าทำกันตรงนี้ทำกันสดๆของใหม่ก็เขาก็จะซื้อกัน
อืมเขาเรียกว่าเป็นการเพิ่มเรียกว่าเรื่องราวแล้วก็มูลค่ากับมะม่วงหิมพานต์ของเรานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวเขาจะมาที่กลุ่มของเราเพื่อที่จะมาท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ ปกติเราจะมีเรื่องพาไปชมเรื่องการ ผ่าแล้วก็การเผาแบบโบราณ
ครับ
นะครับ แล้วก็การคั่วข้าวสารก็ เป็น เป็นเรื่องราวของวิถีชีวิตชุมชนที่นี่ครับ
ครับก็คือลงไปดูวิธีการให้ได้สัมผัสพอสัมผัสเรียบร้อยอ่ะก็ติดไม้ติดมือ
มาถึงกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรเกาะพะยามทั้งทีให้พี่กบพาเราไปชมขั้นตอนการแปรรูปมะม่วงหิมพานต์หรือกาหยูกันหน่อยดีกว่าครับ สำหรับเอกลักษณ์ของมะม่วงหิมพานต์หรือกาหยูเกาะพะยามจะมีรสชาติหวานมันกรอบอร่อยที่นี่ก็จะเลือกเก็บจากเมล็ดที่หล่นโคนต้นนะครับไม่ใช้วิธีสอยเพราะจะทำให้ได้ผลผลิตที่ไม่แก่จัดเกินไป นำมาล้างทำความสะอาดคัดเมล็ดที่เสียทิ้งหลังจากนั้นจึงนำไปตากแดดจนกว่าความชื้นในเมล็ดจะหมดไปครับ ก็จะช่วยให้เก็บรักษาได้นานขึ้นต่อจากนั้นนำมาต้มเพื่อเอาสารเคมีที่ผิวเปลือกนอกแล้วผ่าเพื่อนำมาคั่วหรืออบ ซึ่งทางเกาะพะยามจะใช้วิธีการคั่วไปกับข้าวสารด้วยไฟอ่อนระยะเวลานานครับส่วนอีกวิธีเป็นการเผาแต่ว่าจะทำเป็นกิจกรรมรื่นเริงในชุมชนซะมากกว่า นักท่องเที่ยวก็จะได้มาดูทางกลุ่มนะครับได้ดูได้ทำผ่าคั่วเผาแบบโบราณได้ชิมได้กินและก็ได้เห็นวิถีชีวิตของชุมชนเกาะพะยามอย่างลึกซึ้งมากขึ้นนะครับ แล้วของดีของเด็ดอย่างมะม่วงหิมพานต์ของทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรเกาะพะยามจะสามารถเชื่อมจากกิจกรรมการท่องเที่ยวทางธรรมชาติและพัฒนาการท่องเที่ยวในอนาคตอย่างไรไปคุยกับพี่กบกันต่อครับ
ทีนี้หลักๆเนี่ยอย่างที่อาจจะทราบกันว่านักท่องเที่ยวลงมาเกาะพะยามส่วนใหญ่เขาจะมาในเรื่องของการท่องเที่ยวธรรมชาติเป็นหลัก ตรงนี้เรามีการเชื่อม จากแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางเกษตรของเรานี่ยังไงบ้างครับ
คือเราจะ ใช้วิธีสร้างชาวบ้านเนี่ยสร้างให้ชาวบ้านรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของ สายใยของกระแสการท่องเที่ยว
ครับ
ให้เขามีความรู้สึกว่าเขาก็หนึ่งในกระบวนการ หนึ่งในกระบวนการนั้นโดยการที่ให้ชาวบ้านออกมาทำออกมาแสดงออกกล้าแสดงออกขึ้นมาแล้วก็มีกิจกรรมทางการท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาผสมแล้วก็พยายามดึงนักท่องเที่ยวเข้าไปบางที่เนี่ย สามารถต่อยอดถึงขนาดว่าสร้างเป็นจุดขายของตัวเองจากการที่กลุ่มช่วยผลักดันครับ
ครับ ก็เรียกว่าสามารถที่จะเชื่อมมาได้อย่างแน่นอนนะครับเรียกว่าสามารถจะเป็นเนื้อเดียวกันได้เลยกับการท่องเที่ยวทุกรูปแบบที่เกาะพะยาม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมทีนี้ถามนิดนึงว่าเราก็พัฒนาจากการเกษตรมาเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตร พอมาถึงในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาที่มันมีเรื่องของโรคระบาดเกิดขึ้นครับตรงนี้ชาวบ้านหรือว่าในนามของกลุ่มนี้เราเรารับมือแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ยังไงบ้างครับ
ก็ค่อนข้างจะลำบากจากที่เราทำการตลาด ที่กาที่นักท่องเที่ยวเนี่ยคือผลิตภัณฑ์เมื่อก่อนเนี่ย เราจะขายในชุมชนเป็นหลัก
ครับ
แล้วก็การส่งออกเนี่ยถือว่าน้อยมากที่ที่ผมหมายถึงที่แปรรูปนะครับ พอช่วงระบาดโควิดเนี่ยเราไม่มีนักท่องเที่ยวเลยไม่มีเลย ก็ต้องไป อาศัยการพึ่งพาจากตลาดข้างนอกไปเปิดตลาดข้างนอก โดยมีส่วนราชการเป็น เป็นตัวหลักในการช่วยอย่างเช่นสปกระนองสำนักงานปฏิรูปที่ดินระนองสำนักงานเกษตรจังหวัดระนองสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองระนองหรือว่า พัฒนาชุมชนอำเภอเมืองระนองหรือว่า หน่วยงานท่องเที่ยวในจังหวัด สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเอ่ยหรือว่าสมาคมการท่องเที่ยว พวกนี้จะพยายามดึงสินค้าของเราเนี่ยไปช่วยกันจำหน่าย
ครับ
ก็อย่างปีที่แล้วเนี่ยแทบจะ เกษตรกรเนี่ยต้องแปรรูปแล้วก็ส่งขึ้นกังขึ้นขึ้นในเมืองหมดเลยแต่ก็ถือว่าปรับตัวได้
งั้นให้พี่กบ นำเสนอหน่อยครับผลิตภัณฑ์ของกลุ่มของเราเมล็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยน่าสนใจยังไงบ้างรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
กลุ่ม เราทำสินค้าอยู่จริงๆแล้วในชุมชนเนี่ยเรามีสินค้าเนี่ย หลายตัว
ครับ
เยอะมากแต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มเนี่ยเราจะมีสินค้าสองตัวเป็นหลักก็คือ มะม่วงหิมพานต์แบบอบแบบนี้เนี่ย
ครับ
เป็นการ พร้อมที่จะรับประทาน แกะผิวใช้วิธีการอบนะครับอบแล้วก็ได้สินค้าตัวนี้มา ก็
ครับ
อีกตัวหนึ่งก็คือ มะม่วงหิมพานต์ คั่วข้าวสารซึ่งเป็นหนึ่งเดียวที่ตำบลเกาะพะยามเราทำกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะได้ความหอมความกรอบความอร่อยสองตัวเนี่ยอร่อยแต่ว่าวิธีการกินเนี่ยมันต่างกันตรงที่ว่าตัวนี้เนี่ยยังมีเปลือกอยู่นิดนึงก็ แกะกินไปแบบเพลินๆแต่รสชาติเนี่ยจะหอมกว่าอีกตัวหนึ่ง ก็หอมกว่า ถามว่าอร่อยอร่อยทั้งคู่นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดเนี่ยมาส่งเสริม ทำสติ๊กเกอร์ให้ใหม่ แล้วก็สติ๊กเกอร์ตัวนี้กลายเป็นว่าไปส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดระนองทั้งหมดเพราะว่ามีทั้งเขาหัวล้านมีทั้งบ่อน้ำร้อนมีทั้ง เกาะมีทั้งสองแถวไม้ซึ่งเป็นการ สื่อสินค้าเนี่ยสื่อเพื่อดึงรูปแบบของการท่องเที่ยวของจังหวัดทั้งหมดเนี่ยให้มาปรากฏอยู่บน ซองกาอยู่ซองนี้นะครับ
ครับผมครับพี่กบครับฝากหน่อยครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจทั้งผลิตภัณฑ์แล้วก็รวมถึงถ้ามาเกาะพะยามแล้วอยากจะมาเที่ยวแบบวิถีชุมชนของกลุ่มต้องติดต่อช่องทางไหนบ้างครับ
ก็มีเพจท่องเที่ยวเชิงเกษตรเกาะพะยามนะครับหรือว่า
ครับ
เฟซบุ๊ก Agro Tourist เกาะพะยามนะครับก็สามารถ ติดตามติดต่อเข้ามาได้นะครับอยากจะเชิญชวน นักท่องเที่ยว ทั่วๆไปนะครับมาเที่ยวเกาะพะยามเสน่ห์ของเกาะพะยามก็คือความเป็นธรรมชาติ ความความน่ารักของผู้คนในชุมชนความ มิตรไมตรีของชุมชนนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะธรรมชาติเนี่ยเรายังมีหาดทรายที่สวยงามเป็นที่พักผ่อน รองรับทั้ง การเล่น surfboard การเล่น SUP board การพายเรือคายักการวิ่งริมหาด หรือว่าพักผ่อนแบบชิลๆสบายๆริมหาดเรามีหลายๆที่แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ เกาะพะยามมีร้านอาหารเล็กๆน้อยๆเยอะมากเยอะมากทั่วทั้งชุมชนที่ พร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยว ทุกที่ครับไม่ใช่ว่าเออมาแล้วต้องมีแต่รีสอร์ทอย่างเดียวที่มีร้านอาหารไม่ใช่ มีทั่วไปหมดก็อยากจะให้มาสัมผัสถึงวิถีชีวิต อุดหนุนชุมชนอุดหนุน เกษตรกรในการซื้อมะม่วงหิมพานต์หรือว่ามาซึมซับกับธรรมชาติดูนกต่างๆนกนกก็เยอะมากคนส่วนใหญ่จะรู้จักเป็นแบบนกเงือกนกแก๊ก แต่จริงๆแล้วที่เกาะพะยามเนี่ย พวกแซงแซวสวรรค์หรือว่าพวก เหยี่ยว นกอินทรี หรือว่านกแก้วตัวเล็ก มีมีนกสารพัดนกเป็นแหล่งดูนกที่ ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักเท่าไหร่แต่ว่าเป็นแหล่งที่สำคัญที่นักท่องเที่ยวยุโรปเนี่ยมาดูนกกันที่นี่นะครับก็อยากจะเชิญชวนครับ
เชิญชวนกันอีกหนึ่งเสียงนะครับสำหรับการท่องเที่ยวที่เกาะพะยามเราได้เห็นแล้วครับว่าแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและก็รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรก็สามารถรวมเป็นหนึ่งเดียวนะครับที่สำคัญผลักดันการท่องเที่ยวและก็เศรษฐกิจของเกาะพะยามและจังหวัดระนองไปด้วยนะครับ
เกาะพะยามเขาจะมีจุดที่เล่นน้ำชายหาด แล้วก็จุดชมปะการังนะครับ จุดชมปะการังก็ตรงที่อ่าวค้างคาวนะครับ แล้วก็เกาะญี่ปุ่นเกาะกำนะครับชายหาดที่นี่ค่อนข้างจะสวย แล้วก็สมบูรณ์นะครับระนองเราข้ามฝั่งมาที่เกาะพะยามนี่ก็ประมาณถ้าเป็นเรือใหญ่ก็เกือบเกือบชั่วโมง ถ้าเป็นสปีดโบ๊ทก็ประมาณ สามสิบ นาที นะครับ ที่นี่เหมาะสำหรับ ความรู้สึกผมเองนะครับ เหมาะสำหรับมาพาครอบครัวมาพักผ่อนนะครับที่นี่มันปลีกวิเวกออกมาแล้วก็รับลม เพราะลมมันมาทางทั้งสองฝั่งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกเลย
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ท่าเรือเกาะพะยามแล้วนะครับเพราะว่าอีกสักครู่หนึ่งเราจะเดินทางกลับกันแล้วหลังจากมาสำรวจทั้งเกาะเลยสองวันหนึ่งคืนนะครับเรียกว่าธรรมชาติที่สวยงามอยู่แล้วเนี่ยยิ่งได้ไปสัมผัสก็ยิ่งสัมผัสถึงความมหัศจรรย์มากขึ้นนะครับขณะที่วิถีชุมชนเองเราก็ได้ไปตะลุยสวนมะม่วงหิมพานต์หรือว่ากาอยู่มาด้วยก็เรียกว่ายิ่งทำให้เราเข้าใจถึงวิถีชุมชนของชาวเกาะพะยามอย่างลึกซึ้งมากขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับจากทั้งรายการวันนี้นะครับใครที่สนใจเกาะพะยามอยู่แล้วลองวางแผนกันดูนะครับอาจจะมานานกว่านี้ก็ได้นะครับจะได้ไปสัมผัสทุกแง่ทุกมุมทั้งความสวยงามของธรรมชาติแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนชุมชนกันด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมต้องเดินทางกลับกันก่อนแล้วสวัสดีครับ